สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรามาทำงานที่ <laughs> พีเตอร์จับคนเดียวนะต้องขออภัยนะคะ วันนี้มาทำงานที่บ้านนานะคะบังเอิญว่าทีมงานใหม่ใหม่ทั้งคันเลยนะคะเขาบอกว่าเขาอยากเที่ยวนะคะไหนๆมาแถวนี้แล้วนะคะพี่ออสต้องไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะบอกให้ข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้าย
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะคะทีมงานอยากเที่ยวก็เลยเดี๋ยวจะพาเที่ยวแต่ทุกคนนะตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนยังไม่คิดว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของแถวนี้นะคะทุกคนต้องมาตรงนี้อะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ตื่นเต้นไหมคะ
เต้นค่ะ
ฟิลเตอร์จับหน่อยฟิลเตอร์จับคนนี้หน่อยนะอ่ะเลี้ยวนี่เลยค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะโอเคเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะทุกคนเดี๋ยวดูนะทุกคนจะตกใจแบบ
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ทุกคนจะตื่นเต้นทุกคนจะดีใจมากที่ได้มาเที่ยวเขาอยากเที่ยวธรรมชาติอยากเที่ยวเขา อารมณ์ประมาณว่าหน้าน้ำหลังเขาใกล้ถึงแล้วค่ะ
อะไร
สารพิษ
ว้าวสุสาน
จริงปะ
อุ้ยโรงเรียนโอ้ยตื่นเต้น พระเจ้า
โอเค
พระเจ้า
ตอนนี้สถานที่แรกใกล้จะถึงแล้วนะพี่จะพาทัวร์นะ คือทีมงานพี่โอทุกคนนะที่กลัวผีต้องมาที่นี่
ตายแล้ว
ว้าย
สุสานเหลือง
ตรงเข้าไปเลย
ว้าวสุสาน
ตรงเข้าไปเลยค่ะ
สุสานจีนน่ากลัว
โอ้ยต้องถ่ายพี่องฟอง พี่องฟองต้องถ่าย
อ่ะ
โอ้
มาถึงแล้วนะคะตรงนี้ที่แรกเดี๋ยวจะพาไปชมนะพี่ออสเดี๋ยวไปจอดตรงเนินข้างหน้านะคะ
ย
ค่ะพี่ออสกลัวไหมคะ
แม่ไม่ได้
กลางวันไม่กลัวครับ
กลางวันไม่กลัว อ่ะ ถึงแล้วค่ะ
แม่ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะพามาดูผี
ดีใจเหรออ่ะไปอีกไปอีกไม่ใช่เนินนี้เนินหน้าเนินหน้า
โอ้ผี
แบบว่าอพาร์ตเมนต์
มาเที่ยวเขาไม่มาเที่ยวดูผี
อพาร์ตเมนต์ ไม้เป็นไงคะอพาร์ตเมนต์เยอะๆโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราแวะเที่ยวก่อนจอด
ขลังมากอ่ะ
สถานที่แรกถึงแล้วนะคะ เชิญค่ะท่านที่หนึ่งลงมา ท่านที่สองอยู่ไหนคะ อังฟองมา ถึงแล้วค่ะเชิญเที่ยวได้เลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
ทุกคนสังเกตจากสีหน้านะคะทุกคนอึ้งมากพาเที่ยวที่แรกนะคะพี่ออสบอกว่าดีใจมากเลยที่แรก อ่ะไม้อยู่ไหน อ่ะมาเลย อ่ะ พาเที่ยว
โอ้ซาบซึ้ง
น้ำตาไหลเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนจะดีใจขนาด
อ๋ออันนี้คือของศาสนาคริสเตียนใช่ปะ
อุ้ยอย่าฉีดเลย
ก็คือชอบ
เอาที่เธอต้องไปกินทุกคน
เป็นไงคะทุกคนรู้สึกอะไรไหม
เลิศค่ะ
นี่คือที่แรกไปที่ที่สองไปต่อนะจ๊ะ มีการอยากถ่ายอ่ะ โอเคนี่คือเป็นที่ที่ให้ ชื่นชมถ่ายรูปก่อนนะ มา ชื่นชมถ่ายรูปก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวมาดามโอขึ้นรถก่อนค่ะ
ชื่นชมถ่ายรูป
ให้ชื่นชมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
เข้า
อ่ะ
ได้รูปแล้วค่ะ
โอเคได้รูปแล้วหนึ่ง
สองมาเยอะถ่ายบ้านหลังสุดท้ายบ้าง
ได้ขิงค่ะ
มาดามโอพามาขายบ้านมือสอง
ถ่ายลงด้วย
ขายบ้านมือสอง
โอเคค่ะ เป็นไงคะที่แรก
ว้าวน่าตื่น
สนุกค่ะชอบ
สนุกไม่เคยเห็น
เต้นมาก
วิว
ใช่ไหม
วิวดีค่ะ
สัมภาษณ์ไม้หน่อยไม้เป็นไงคะ
เริ่มรู้สึกกังวลใจกับที่ต่อไป
พี่อาร์ตเป็นไงบ้าง
ก็ธรรมดาครับกลาง
ก็ดี
300 เมตรเลี้ยวขวา
วันได้ครับแต่กลางคืนขอไม่เข้าแล้วกัน
กลางวันได้กลางคืนขอไม่นะคะ
ที่แรกไม่ตอนเช้าไม่เป็นไรกลางคืนมาไม่ไหวนะตลอดอ่ะ
สนุกค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่ที่สองนะคะแต่ว่า หมู่บ้านแห่งนี้เริ่มจะเต็มเริ่มจะแบบว่าประชากรเต็มพื้นที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูหมู่บ้านที่สองกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เริ่มเลย
สถานที่ท่องเที่ยวอันต่อไปคือเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคนพร้อมไหมคะ ตอนนี้จะพาไปกลางหมู่บ้านเลยนะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนที่แบบมันจะว้าวขนาดนี้ สีหน้าเริ่มแบบว่ากังวลแล้วโอ้โห
หดหู่
แบบเป็นยังไงนะ
จะไปเมืองลับแล
อารมณ์สถานที่แบบว่าหน้าน้ำหลังเขา
เออ
อันนี้ของจีน
ทุกคนชอบ
เราชอบ
ธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ค่ะชอบดูวิวค่ะ
แต่รู้สึกว่าตอนนี้ธรรมชาติเริ่มจะลงโทษแล้ว
ชอบดูวิว อะไรนะ
มีสัตว์เลี้ยงค่ะแทนกล้องไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สัตว์เลี้ยงคือ
โอ้โห
วัวกับควายนะคะ
ว่าเข้า
สีสวยอะมัน
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียว เริ่มรู้สึกยังไงคะ
เรียบร้อยแล้ว
ชอบค่ะอยากมาตอนกลาง
ชอบ
ตื่นเต้นมากแบบประทับใจกับที่ไปมากค่ะ
คืน
อ่า
แต่ละที่แบบ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
Amazing มากค่ะ
สุดยอด
Amazing มาก
Everything นครนายก Everything ค่ะ
Everything
ทุกอย่างมีทุกอย่าง
ดี มีทุกอย่างนะโอเค
ครบ
เห็นวัวเห็นควายด้วย
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติผีทรงผีเสื้อ
เห็นเขาด้วย
คือเรื่องธรรมชาติ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูผีเสื้อนะคะเยอะมากๆเลยอยู่ในทุ่งแบบสวยงาม สถานที่แรกตรงนี้นะคะจะเป็นสถานที่พักก่อนนะพักแรกข้าวอยู่ตรงนี้นะ
อุ้ย อุ้ย โอ้ยหนูว่าแล้วต้องไปตรงนี้
เราเข้าไหมครับ
พักแรกข้าว
คืออะไรอ่ะ
แล้วก็เข้าตรงไป
ที่บ้านหลังเขานี่ไง
เราเข้านี่ใช่ไหมครับ
ไม่เข้าดีกว่าไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวทุกคนเขาตื่นใจตื่นตาตื่นใจเกินไปนะคะ
ว้าว
ทุกคนสังเกตนะคะข้างหน้านะสถานที่ท่อง
แต่มีคนนั่งนะ
มีคนนั่ง มีคนอะไรนั่ง เห็นใครนั่งก่อน
คน เห็นคนค่ะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่มีใคร
นู่นไง
มี
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันที่สองค่ะ
นู่นไงเขานั่งอยู่
ต้องไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ
อันนี้แบบส่วนมากจะเป็นแบบจีน
ย้ายศาสนาหรือเปล่า
เออ ว้าว
เป็นไงคะ
ชอบค่ะ
ชอบ
อยู่กับธรรมชาติ
โอเค
ให้ได้มากที่สุด
Amazing มาก
พามา ตอนนี้พามาเที่ยวชมธรรมชาติเสร็จแล้ว จะลงไปเดินเล่นไหมคะ
คิดว่าน่าจะไม่ค่ะเพราะว่า รู้สึกว่ามันก็
หนูเกรงใจสถานที
ไม่ ไม่อยา
่หนูแบบ
ใช
กรบกวนคนน่อน
มัน
เออเดี๋ยว
อ๋อ
เป็นเรื่องที่เราต้องรู้อยู่แล้วค่ะเรา
กลัวไปบุกรุกเขาใช่
อ๋อ
ไม่ต้องลงไปศึกษาก็ได้
อ๋อ เป็นไงคะ ไม่อยากลงเหรอ
Google ดีกว่าค่ะดูแบบเออชื่นใจแล้วแค่นี้ก็แบบมีความสุขแล้ว
เกิน ชื่นใจแล้ว โอเค สรุปแล้วเราขอไปข้างหน้าต่อนะ
ได้ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยววันนี้พาชมแค่สองที่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันใหม่ว่าเราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกัน
เราตรง
โอเค
โอเคค่ะ
ตรงเราจะเลี้ยวนี่ครับ